สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ นี่แม่เวียงล้างกระเพาะหมู เอาเกลือล้าง ล้างกระเพาะหมู สิต้มกระเพาะหมูไว้ ขูดเรียบร้อยแล้ว ขูดมันขูดหยังออกแล้ว เหลือนิดเดียว มันหลายคัก ล้างเกลือก่อนค่ะ ซื้อกระเพาะหมูมาสามตอน สามกระเพาะ <laughs> สามอันนั่นแหละ 200 บาท สิต้มไว้บัดนี้ เฮาต้มไว้ให้มันเปื่อยแล้ว เฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เวลาเฮาอยากกินยามใดเฮาก็จั่งเอาออกมาเฮ็ดเลยหั้นนะ จั่งบ่ได้ไปเสียเวลาต้มให้มันเปื่อยอีก ต้มไว้เลย ให้มันเปื่อยเลย เดี๋ยวไปเอาน้ำกินมาต้ม เดี๋ยวตำไอ้พริกไทย ตำพริกไทยใส่ก่อนค่ะ ต้องใส่พริกไทย ตำพริกไทยใส่ก่อน อันไหนต่างๆ เอ้า น้ำตาลเพิ่น บ่แม่นต่างๆ ตัวนี้ ต่างๆ อยู่ไหน ต่างๆ จะตำพริกไทยใส่ เอาใส่แล้วพริกไทยอยู่ในนี่คือบ่มีบัด <laughs> กระปุกใดเท่ากับต่างๆ อยู่ในปุก อยู่นำรสดีนี่นะ นี่แหละ เออ อุ้ย เอาไว้นำรสดีเนาะ เอาพริกไทยดำใส่ อันนี้เฮาแค่ต้มไว้ให้มันเปื่อยซื่อๆ เด้อค่ะ บ่ทันได้ปรุงรสนะ แต่ว่าก็สิตำพริกไทยดำใส่ ตำให้มัน เอ้ย ต้มให้มันนิ่มไว้ก่อน ใส่เกลือจักหน่อยก่อนให้มันนัว แม่ว่าสิเฮ็ดขนมฟักทองนึ่ง มื้อนี้ก็บ่เฮ็ดดอก บ่เฮ็ดดอกมื้อนี้ เมื่อยแล้ว อันคาแต่กดสั่งของในติ๊กต็อก <laughs> สั่งไฟโซลาร์เซลล์ให้พ่อกับแม่ปังปอนด์ เพิ่นบอก เพิ่นจ่ายเงินเอง แต่ว่าให้เฮาหาเลือกให้หั้นนะ ค่ะ มื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดขนมฟักทองนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน